โอเคครับผมต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน Free Fire นะครับผมก็วันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งกิจกรรม ที่หลายคนรอคอยเนาะก็ร้านค้าโมโค่นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นอีกนะครับผมก็มาดูนะครับผมมันมีกิจกรรมอะไรนะครับผมเป็นกิจกรรมฟรีก่อนเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้พี่มีเว็บดีๆมาให้น้องได้ดูกันอีกแล้วนะครับผมก็ สำหรับใครนะผมมองหาเว็บเติมเกมนะครับผมเติมเกมแล้วก็เว็บสุ่ม ID นะครับผมต่างๆสุ่มเพชรสุ่ม ID ต่างๆนะครับผมก็วันนี้นะผมพี่มีเว็บ 987 Zone นะครับผมให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมก็เว็บนี้นะผมซึ่ง สามารถเติมเกมได้ด้วยนะผมแล้วก็สามารถสุ่มเพชรสุ่ม ID ได้ด้วยนะครับผมก็มาดูกันเลยดีกว่าครับผมก็วิธีการสมัครนะครับผมก็นี่นะครับผมเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมหรือใครนะครับผมที่ดูคลิปพี่อยู่นะตอนนี้นะก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้น้องๆนะครับผมก็เว็บนี้นะผมสามารถสมัครได้ด้วยเนี่ยผมเข้าสู่ Facebook ได้เลยเนี่ยผมกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยนะผมแค่นี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะผมก็พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็เข้ามาดูที่ตรงนี้เลยครับผมนี่นะครับผมก็วิธีการเติมเงินเข้าเว็บนะผมก็มาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะผมก็วิธีการเติมเงินเข้าเว็บก็คือเข้ามาตรงนี้นะผมทางด้านบนเติมเงินนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีระบบเดียวนะผมก็คือเป็น True Wallet นะครับแล้วก็ตรงนี้นะผมสามารถโอนผ่านธนาคารได้เลยนี่ครับผมโอนผ่านธนาคารกรุณาแจ้งเพจนะครับผมแล้วก็สแกนได้ทั้งแอป Wallet แล้วก็แอปธนาคารนะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผมกรุณาอ่านด้วยนะครับผมก็โอนเงินมาที่ตรงนี้นะครับผมศูนย์เนี่ยตามนี้เลยนะผมพอน้องโอนเสร็จเรียบร้อยนะผมมันจะมีลิงก์อ้างอิงอยู่นะฮะตรงนี้เลยนะเหมือนที่เขาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมพอได้เลขอ้างอิงมาแล้วใส่ตรงนี้นะครับผมให้ใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันการทำรายการเลยนี่ครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็สำหรับใครที่อยากจะเติมเกมนะผมก็มีตรงนี้เลยนะผมทางด้านบนนี้เขียนว่าเติมเกมนะครับผมก็คือตอนนี้นะผมสามารถเติมได้ PUBG กับ Free Fire ทั้งสองอย่างนะครับผมก็มาดูวิธีการเติมกันเลยครับผมวิธีการเติมก็แค่ง่ายๆครับผมใส่ UID ของเราครับกดเข้าสู่ระบบแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็นี่นะครับผมก็จะขึ้นชื่อนะครับผมแค่นี้นะครับผมแล้วก็นี่มาเลือกได้เลยครับ50 บาทนี่ครับผม300นี่ครับผม300ก็ไม่อันนี้ไม่ใช่ดิอันนี้100อันนี้90ก็เหลือแค่88เครดิตเองนะทุกคนเนี่ยคือ300เพชรนี่ครับผมนี่512เพชรแค่145เครดิตเองนะครับนี่คือ1,000เพชร290เองนะครับแล้วก็ 1,800 เพชร495เครดิตนะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับผม990เครดิตนะครับผมตามนั้นเลยนะสำหรับใครที่อยากเติมนะผมก็แค่กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดยืนยันการเติมได้เลยนี่ครับผมแล้วก็สุ่มรางวัลนะผมมีการสุ่มรางวัลสุ่ม ID ไม่มีเกลือด้วยเนี่ยผมนี่ไปเข้าไปดูกันหน่อยครับ สุ่ม ID ไม่มีเกลือนะผมให้เราใส่ UID ไปนะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับผมก็คือนี่นะครับผมเห็นป่ะมันสุ่มครั้งละ50เครดิตนะครับผมก็คือถ้าเกิดID หมดนะครับหรืออะไรหมดเพชรก็จะเด้งเข้าในตัวนะครับผม172เพชรนะครับผมซึ่งพี่ก็มาทำรีวิวให้น้องได้ดูแล้วนะครับผมตามนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ50เครดิตได้172เพชรเข้า ID เลยนะครับแล้วก็มีของมากมายต่างๆนะผมให้น้องได้เล่นกันนะครับมาดูนะนี่นะครับผมก็นี่เลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มนะผมก็ใครอยากจะมาเติมเกมอยากจะมาสุ่มนะผมก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับก็แล้วผมมีกิจกรรม top up นะผมเติมครบ299เนาะก็ได้ ice wall นี้ไปนะครับซึ่งพี่ก็เติมไปเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับผมเป็น ice wall อันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่ได้เติมนะครับผมก็คือเอาไปเติมได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมเป็น ice wall นี้เนาะก็เป็น ice wall อะไรอะ For all Q นี่ครับผมประมาณนั้นนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมนะครับผมเติมครบ299เพชรนะครับผมก็คือได้ไปนะครับผมเป็นของฟรีเนาะอันนี้นะครับผมโอเคเรามาดูของที่เสียตังค์กันเลยดีกว่าครับทุกคนฮะของที่เสียตังค์นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผมเป็นร้านค้าซูเปอร์แฟนซีนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกนะผมเราสามารถเลือกของรางวัลได้นะครับผม ก็มาเดี๋ยวมาเลือกกันเลยดีกว่าครับเลือกโดนเนาะ เหยียบศพที่มีแล้วเนี่ยครับผมแล้วก็เป็นอันนี้ละกันนี่ฮะก็สักอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็อันนี้ ไป โอเค แล้วเราก็เลือกถัดไปได้เลยนะครับผม อันนี้คือของที่เราจะเลือกนะครับผม นะฮะนี่นะครับผมนี่ ก็คือ มันจะมีสุ่ม2แบบนะทุกคนก็คือสุ่มแบบโบนัสพิเศษนะครับผมแล้วก็ คือสุ่มแบบพิเศษก็คือบวกโบนัสนะครับแล้วก็สุ่มธรรมดาสุ่มธรรมดาก็คือจะได้แค่ทางซ้ายมืออย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าสุ่มแบบพิเศษนะครับ สุ่มแบบโบนัสนะครับผมจะได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับผมโอเคนะครับผมกดครั้งแรกนะครับผมมันจะ ก็คือมันจะลด 50% นะครับผมกดครั้งแรกก็ แบบธรรมดาแบบพิเศษก็จะเหลือ19เพชรแล้วก็ธรรมดาก็จะเหลือ9เพชรนะครับก็เดี๋ยวพี่กด19เพชรเลยแล้วกันให้น้องๆได้ดูนะครับ มา โอเคนะครับผมก็นี่เลยนะครับก็คือเราจะได้ทางซ้ายนะครับผมทางนี้ด้วยแล้วก็ทางขวาด้วยนะครับผมทางซ้ายแล้วก็ทางขวาอย่างละ1อันนะครับผมกดครั้งที่2ก็คือจะ89เพชรนะครับผม ก็สมมุติถ้าเกิดเราอยากได้ไอ้ทั้งท่าโดรนแล้วก็อยากได้คาตานะด้วยนะครับผมก็คือเราหมดตู้อ่ะต้องหมดตู้นะครับผมก็คือต้องกดทีแบบพิเศษนะครับโอเคนะฮะก็เดี๋ยวพี่กดอีกธรรมดาอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือกดธรรมดาก็คือเราก็จะได้เป็นของทางซ้ายมืออย่างเดียวนะครับเราก็จะไม่ได้ทางขวามือนะฮะก็จะหักทิ้งไปนะครับผมตามนั้นเลยเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็ถ้าน้องๆอยากรู้ใช่ไหมว่าถ้า หมดตู้ราคาเท่าไหร่นะครับผมถ้ากดแบบธรรมดานะครับผมหมดตู้นะครับผมก็คือ 1,755 เพชรนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิด กดแบบพิเศษหมดตู้เลยนะครับผมก็จะอยู่ที่ 2,725 เพชรนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนอยากได้นะครับก็มาจัดกันเอานะครับผมส่วนพี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เนาะก็ท่าโดนแล้วก็ท่าแล้วก็คาตานะเนาะพี่ว่ามันแพงไปอ่ะ สำหรับใครอยากได้ก็จัดเลยนะครับผม แต่สำหรับพี่ไม่เอานะครับผมอย่างวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะเราเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะครับผมใครอยากได้อะไรก็จัดกันเอาครับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคน จบ